สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรขนมขลิบปั๊บไส้สับปะรด เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม สูตรนี้แป้งกรอบนาน ไส้อร่อยลงตัวมากค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาทำแป้งชั้นนอกกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นก็เตรียมชามผสม เสร็จแล้วก็ใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ ส่วนยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ใส่แป้งลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น พอใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืช ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะ น้ำปูนใส การที่ใส่น้ำปูนใสลงไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ขนมของเรากรอบและกรอบนานค่ะ ถ้าใครไม่มีจริงๆนะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำเย็นจัดแทนได้นะ แต่ในส่วนของเราลองทำดูแล้วนะคะ การที่ใช้น้ำปูนใสจะดีที่สุดค่ะ เพราะจะทำให้กรอบนาน พอนวดส่วนผสมเข้ากันดีเล็กน้อย เราก็จะใส่น้ำเปล่าตามลงไปค่ะ น้ำเปล่า พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะนวดผสมไปจนกว่าแป้งของเราจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ โดยในขั้นตอนการนวดแป้ง ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งสาลีลงไปผสมได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วค่ะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งของเราไว้ 1 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ในขั้นตอนการพักแป้งแนะนำให้หาภาชนะมาปิดมาคลุมไว้ด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งของเราแห้งค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งชั้นนอก เราก็จะมาทำแป้งชั้นในต่อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมแป้งสาลี จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปผสมค่ะ ในส่วนของน้ำมันพืชเราจะทยอยใส่ลงไปผสมนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนวดแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดี ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะปั้นง่ายแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรวบแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลม จากนั้นก็พักแป้งไว้ 1 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ การที่เราพักแป้งนะคะ จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราอิ่มน้ำ ตอนที่เรานำมาขึ้นรูปก็จะทำง่ายค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ 1 ชั่วโมง โดยในขั้นตอนนี้ให้เราหาภาชนะมาปิดคลุมไว้ด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งเราก็จะมาปั้นในส่วนของตัวไส้กันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นไส้สับปะรด เราก็จะปั้นให้ได้ 45 ชิ้นนะ ส่วนขนาดของตัวไส้ก็ให้ปั้นได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนของเราก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งของเราออกมานวดก่อนค่ะ ในขั้นตอนการนวดแป้งรอบที่2นะคะ เราจะไม่ใช้เวลานวดนาน นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งชั้นนอกเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมานวดแป้งชั้นในต่อกันเลย การนวดแป้งชั้นในก็เหมือนกันนะคะ เราจะไม่ใช้เวลานวดนาน นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ พอนวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งชั้นนอกขึ้นชั่งค่ะ ได้น้ำหนักประมาณนี้ เราก็จะนำน้ำหนักทั้งหมดของแป้งนะคะ มาหาร 15 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ พอเราชั่งแป้งได้น้ำหนักตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมารวบให้เป็นลักษณะทรงกลม จากนั้นก็คลึงแป้งค่ะ พอคลึงแป้งเสร็จเราก็จะนำไปพักไว้ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งขึ้นชั่ง แล้วก็ทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งชั้นนอกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งชั้นในมาขึ้นรูปต่อค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งชั้นในขึ้นชั่งเช่นกันนะคะ พอเราได้น้ำหนักทั้งหมดเท่านี้นะคะ เราก็จะนำไปหาร 15 ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งขึ้นชั่งเช่นกันนะ พอชั่งน้ำหนักแป้งได้ตามต้องการ เราก็จะนำมาคลึงให้เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ จากนั้นเราก็จะนำแป้งนะคะ ขึ้นชั่งต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งชั้นนอกแป้งชั้นในเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาขึ้นรูปต่อกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะกดแผ่แผ่นแป้งชั้นนอกให้เป็นแผ่นบาง จากนั้นก็นำแป้งชั้นในวางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็หุ้มแป้งให้สนิท จากนั้นก็กำแล้วก็บีบด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งชั้นนอกชั้นในติดกันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เป็นลักษณะทรงกลมเหมือนเดิมนะ พอคลึงเสร็จเราก็จะพักไว้ค่ะ จากนั้นก็ทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมด ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ 1 ชั่วโมง โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปอีกรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะนำก้อนแป้งของเราออกมารีดค่ะ ให้เป็นแผ่นบาง โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำด้านแป้งที่อยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นมา แล้วก็รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีดแป้งให้บางเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้แป้งชั้นในแตกได้ค่ะ พอรีดเสร็จเราก็จะม้วนนะคะ พอม้วนเสร็จเราก็จะรีดอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้จะต้องรีดแป้งให้บางนะคะ การที่เรารีดแป้งรอบที่2ให้บางนะคะ จะช่วยทำให้แป้งของเราฟูกรอบได้ดีเลยค่ะ พอรีดแป้งได้ความบางตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะม้วนแป้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรามาตัดแบ่งให้ได้3ชิ้น พอตัดแบ่งแป้งเสร็จเราก็จะนำมาขึ้นรูปอีกรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะกดตัวแป้งลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้รีดแป้งรีดให้เป็นแผ่นบางเลยค่ะ พอรีดแป้งได้ความบางตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านแป้ง เราก็จะนำแป้งที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็นำตัวไส้วางไว้ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แป้งนะคะ ประกบเข้าหากัน แล้วก็บีบขอบแป้งเข้าหากันให้สนิทเลยนะคะ ก็บีบให้แรงเลยนะ พอบีบตัวแป้งเข้าหากันดีเราก็จะมาจับจีบขอบขนมกันเลยค่ะ ก็ให้ดูตามได้เลยนะ ในขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือก็จะทำยากหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะทำชิ้นใหม่ต่อไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะบอกเคล็ดลับนะคะ การที่ทำให้ตัวแป้งที่อยู่ด้านขอบไม่แตกนะ ให้เรากดแป้งแล้วก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราไม่แตกค่ะ จากนั้นก็ให้รีดนะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ จากนั้นก็กลับด้าน แล้วก็นำตัวไส้วางไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็นำตัวแป้งประกบกัน แล้วก็บีบขอบแป้งให้แน่นเลยนะคะ พอบีบแป้งเสร็จเราก็จะมาจับจีบขอบขนมกันค่ะ ก็บีบแล้วก็ม้วน บีบแล้วก็ม้วนนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ บีบแล้วก็ม้วน บีบแล้วก็ม้วนแบบนี้ไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะหมดค่ะ พอตัวแป้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะบีบส้นแป้งนะคะ ให้แน่นเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จัดทรงให้สวยงามค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำให้ดูอีก1ชิ้นนะ กดแป้งดันไปข้างหน้านะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งแตกค่ะ แล้วก็รีดตัวแป้งให้บาง เสร็จแล้วก็กลับด้านแป้งค่ะ จากนั้นก็นำตัวไส้สับปะรดนะคะ วางไว้ตรงกลาง แล้วก็บีบขอบแป้งให้แน่นเลยนะคะ บีบให้สนิทกันดีนะ จากนั้นก็จับจีบค่ะ ก็บีบแล้วก็ม้วนนะคะ บีบแล้วก็ม้วนแบบนี้นะ ในขั้นตอนนี้เราใส่ถุงมือก็จะทำยากหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ แล้วก็ทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมด ค่อยมาดูกันนะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ โดยไม่ต้องหาอะไรมาปิดหรือว่ามาคลุมไว้นะคะ เราจะพักให้โดนลม เพื่อให้ตัวแป้งของเราแห้งค่ะ การที่ทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้แป้งของเรากรอบและก็กรอบนาน ที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะ ในวันนี้เราอยากแบ่งปันสูตรจริงๆค่ะ อยากให้ไปลองทำกินทำขายเพื่อสร้างอาชีพค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ 40 นาทีนะคะ เราก็จะมาเช็คกันดูนะว่าแป้งของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยการใช้นิ้วมือแตะดูนะ ถ้ามีลักษณะแห้งแสดงว่าแป้งของเราใช้ได้แล้วค่ะ แต่อย่าให้แห้งเกินไปนะ เดี๋ยวแป้งของเราจะแข็ง เสร็จแล้วเราก็จะนำขนมไปทอดกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนได้ที่เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น แป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้ขนมของเราแตกนะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะทำให้แป้งของเราไหม้ก่อนสุกค่ะ พอเราใส่ขนมลงไปได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะยกขนมขึ้นแบบนี้นะ ในขั้นตอนนี้เราจะทอดตัวแป้งใส่ในตะแกรงแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ตะหลิวหรือว่าใช้ไม้พายในการกลับตัวแป้งนะ เราจะใช้วิธีการยกกระชอนขึ้นแบบนี้นะคะ ยกแล้วก็นำลงไปทอด แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปมาจนกว่าแป้งของเราจะสุกเหลืองในที่ได้สีตามต้องการค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดขนมมาจนสุกเหลืองในที่ได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับมาใช้ไฟแรง ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงทอดขนมอยู่ที่ 1 นาที เพราะการที่ใช้ไฟแรงนะคะ จะช่วยดันน้ำมันออกจากตัวขนมของเราค่ะ ทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ขนมของเราไม่อมน้ำมันนะ พอเราทอดขนมมาครบ 1 นาทีนะคะ เราก็จะนำขนมของเราออกไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็จะทยอยนำตัวแป้งนะคะ ลงไปทอดรอบใหม่ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ ให้ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ เพราะเมื่อสักครู่เราได้ปรับมาใช้ไฟแรงค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถยกกระชอนขึ้นแบบนี้ได้นะคะ จากนั้นก็นำตัวแป้งลงไปวางเรียงกัน แล้วก็ค่อยนำลงไปทอดค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นโดนมือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งลงไปทอด พอเราทอดจนแป้งเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะยกขึ้นค่ะ แล้วก็นำลง จากนั้นก็ยกขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งของเราจะสุกเหลืองในที่สีตามต้องการค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้ตะหลิวหรือกลับด้านขนมนะคะ เพราะถ้าเราใช้ตะหลิวคนก็จะทำให้ตัวขนมของเราไม่สวยค่ะ เราจะใช้วิธีการยกกระชอนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปทอด ก็ทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ขนมของเราก็จะสุกสวยดีค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะ ตัวแป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ พอเราทอดมาได้สักพักนะคะ ตัวขนมของเราก็สุกเหลืองดีได้สีตามต้องการแล้ว จากนั้นเราก็จะนำลงไปทอดอีก 1 นาทีด้วยไฟแรงค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะปรับมาใช้ไฟแรงนะ การที่ใช้ไฟแรงก็จะช่วยทำให้ตัวน้ำมันดันออกมานะคะ ทำแบบนี้ขนมของเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พอทอดครบเวลานะคะ เราก็จะนำขึ้น จากนั้นก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ตอนนี้เราก็ได้ทอดขนมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ สีก็สวยกำลังดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน จากนั้นค่อยมาจัดเสิร์ฟกันนะ ตอนนี้ขนมก็คลายร้อนดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูความกรอบของแป้งและตัวไส้สับปะรดข้างในนะ ตัวแป้งนะคะมีความกรอบมาก ส่วนตัวไส้สับปะรดข้างในของเรานะคะ ก็ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำขนมกะหรี่ปั๊บไส้สับปะรดนะคะ สูตรนี้ทำง่ายที่สำคัญเราบอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ ถ้าใครดูจบคลิปนะคะ สามารถทำตามได้เลย ที่สำคัญสามารถทำกินทำขายได้จริงค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ